อัปเดตความพร้อมของ Federico Chiesa ครับ ผ่านมาเกือบ 2 เดือนแล้วนะครับ ที่ Federico Chiesa ไม่ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลครั้งล่าสุดต้องนู่นเลยฮะ ในศึกลีกคัพกับเวสต์แฮมนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับแฟนลิเวอร์พูลก็เป็นกังวลแล้วก็เริ่มถามหากันมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าพ่อหนุ่มอิตาเลียนคนนี้จะพร้อมลงสนามเมื่อไหร่หายไปนานเหลือเกิน วันนี้มีข่าวข่าวมาฝากกันนะครับ มีรายงานออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังประคบประหงมแล้วก็ดูแลอย่างดีทำให้เคียซ่านั้นพร้อมแล้วก็ฟิตที่สุดครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาอาร์เน่สล็อตได้ออกมาพูดนะครับว่าทางด้านของโจต้าและคีเอซ่านั้นก็อยู่ใน session การซ้อมเดี่ยวฮะ ซึ่งสล็อตเองนะครับก็บอกว่าคาดว่าแต่ละคนเนี่ยจะกลับมาได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า นี่คือช่วงสุดท้ายของช่วงฟื้นตัวช่วงรักษาอาการบาดเจ็บครับ และช่วงสุดท้ายนี่แหละเป็นช่วงที่ยากที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่คือสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตบอกเอาไว้เมื่อวันศุกร์นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีนักข่าวเนี่ยพบเห็นว่า Federico Chiesa เนี่ยตอนแรกเนี่ยคาดว่าจะซ้อมเดี่ยวอย่างเดียว แต่ล่าสุดเนี่ยเห็นว่ามีการซ้อมแบบเล่นเกมแบบ small size แบ่งข้างเป็น ทีมเล็กๆ แล้วก็แข่งกันด้วยนะครับ คือดูดีขึ้นไม่ได้ซ้อมเดี่ยวอย่างเดียวแล้ว เห็นว่ามีเซอร์ไพรส์ในการร่วมเล่น small size กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ซึ่งอ้างอิงจากสิ่งที่เจมส์เพียร์จาก The Athletic ได้กล่าวเอาไว้เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ บอกว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังทำกับเคียซ่าเนี่ย คือกำลังสร้าง mini pre-season ขึ้นมาใหม่ เพื่อทำให้เคียซ่านั้นฟิตที่สุด เพื่อที่จะให้พร้อมกับการซ้อมแบบเข้มข้นของอาร์เนอร์สล็อตนะครับ ซึ่งสิ่งที่เจมส์เพียร์พูดเนี่ยก็ดูสมเหตุสมผลนะฮะ เพราะว่าเคียซ่านั้นไม่ได้ถูกซ้อมอย่างถูกต้อง ไม่ได้ pre-season อย่างถูกต้องกับทีมลิเวอร์พูลนั่นเอง นี่คืออัปเดตความพร้อมล่าสุดของ Federico Chiesa ครับ